สวัสดีครับ พบกับประเด็นอัปเดตด้าน ESG กับ ESG Biweekly Update โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย สำหรับประเด็นอัปเดตในฉบับนี้นะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเตรียมจัดตั้งแพลตฟอร์มซื้อขายพลังงานสะอาดและคาร์บอนเครดิตแห่งแรกของประเทศไทย โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้พัฒนาแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า FTIX เพื่อเป็นศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิต โดยในช่วงเริ่มต้นจะเชื่อมโยงกับคาร์บอนเครดิตตามโครงการ T-VER ขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก รวมถึงจะมีการซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน และการซื้อขายใบรับรองการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยบริษัทเอกชนที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมประมาณ 12,000 แห่ง จะสามารถเข้ามาซื้อขายคาร์บอนเครดิตเพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero ของตนเองได้ นอกจากนี้รัฐบาลมีแผนผลักดันให้แพลตฟอร์ม FTIX ต่อยอดการใช้งานไปในระดับอาเซียนอีกด้วย โดยตลาดคาร์บอนเป็นมาตรการสร้างแรงจูงใจในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อให้ภาคเอกชนสามารถเข้าถึงคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพได้ง่ายขึ้น และช่วยในการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ในหลายประเทศ มีการจัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตแล้ว เช่น จีน สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ขณะที่ในหลายประเทศตลาดซื้อขายคาร์บอนก็อยู่ระหว่างการพัฒนาเช่นกัน อย่างเช่นในประเทศมาเลเซีย ญี่ปุ่น หรือฮ่องกง สามารถติดตามความเคลื่อนไหวด้าน ESG ได้ที่ ESG Biweekly Update โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ขอบคุณครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ